จะพาทุกคนมานั่งเรือกระด้งกัน เป็นกิจกรรมที่ทุกคนควรมานะคะ ถ้ามาฮอยอัน แล้วก็จะมาแวะคาเฟ่กันนะคะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยเขาดังเรื่องกาแฟมะพร้าวนะคะ ตอนกลางคืนที่ฮอยอันคือมันสวยมากจริงๆ ทุกที่อ่ะเขาจะเปิดโคมไฟกันหมดนะคะ มีกิจกรรมแบบให้ล่องลงล่องเรือ เมืองดานังเนี่ยก็เป็นแบบว่าเมืองท่าที่สำคัญของเวียดนาม ตรงนี้เนี่ยจะมีสะพานมังกร ตรงนี้ก็คือหัวเป็นมังกรแล้วก็ตัวจะเป็นปลาคาร์ฟคล้ายๆเมอร์ไลออนที่สิงคโปร์ ราคาซีฟู้ดที่เนี่ยคือมันถูกมากอ่ะ อันนี้คืออยู่ในห้าแสนดอง เออดีมันคุ้มมากอ่ะ สดมาก อร่อยอ่ะ อร่อย อร่อย อร่อย
Feeling free, free to live my life.
นี่ตอนนี้นะคะจี้ก็มาอยู่ที่ฮอยอันเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็พาทุกคนไปเที่ยวที่บาน่าฮิลมานะคะ แล้วเราก็มาต่อกันที่ฮอยอันต่อค่ะตอนนี้นะคะก็จะพาทุกคนมานั่งเรือกระด้งกัน น่าจะเคยเห็นกันที่เป็นแบบเรือกระด้ง แล้วก็เขาจะพายไปแล้วก็หมุนติ้ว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 อะไรอย่างเงี้ยเนาะอยากมาลองครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะมาที่หมู่บ้านกำทานะคะ ซึ่งเป็นหมู่บ้านเล็กๆ อยู่ในฮอยอันไปเดี๋ยวเราไปเริ่มที่แรกกันเลยดีกว่าค่ะ เพราะว่าอันนี้ก็คือเป็นไฮไลท์ของฮอยอันเลย ไปแล้วค่ะ สวมสวมสวมบอกให้สวมด้วยนะ สวมชูชีพชูชีพ ชูชีพไหนว่าแขน เอาแล้วโว้นี่นะคะ นั่งมาอยู่ในเรือเรียบร้อยแล้วดูคุณพี่เขาคุณพี่เขานะคะนี่นะคะ ตรงนี้เขาก็จะแบบลานเยอะมากนะคะ ที่สำหรับให้นั่งเรือกระด้งกัน นี่ฝั่งนี้ก็มีแบบสองข้างทางเลย แล้วดู เต็มไปหมดเลย
Rainfall on my window pane. Don't bother me, it's all the same. Where did I go wrong?
เหมือนแบบเป็นกิจกรรมที่ทุกคนควรมานะคะ ถ้ามาฮอยอันคือเขาก็จะให้เราแบบว่าชมความสวยงามของแม่น้ำมาดูวัฒนธรรมต่างๆนะคะ คือเมื่อก่อนนะที่เนี่ยเขาเป็นแบบเป็นหมู่บ้านชาวประมงอ่ะเขาก็เลยแบบว่าเออต้องใช้เรือกระด้งอันนี้นะคะ ในการแบบพายเรือแทน เพราะว่าเหมือนว่าค่าเรือมันจะแพงนะคะ เขาก็เลยแบบว่าได้มาประดิษฐ์เป็นเรือกระด้งอันนี้นะคะ จนทำให้เราได้มีนั่งในทุกวันนี้ คือมันก็คงเคงอะแต่มันไม่ไม่ได้น่ากลัวนะแล้วเขาก็แบบว่ามีชูชีพให้ใส่ทุกคนด้วยเขาบังคับใส่ปลอดภัยไว้ก่อน เหนื่อยเหรอ คุณพี่เขาเหนื่อยเหรอ ตอนแรกเราอยู่ลำแรกอะเราอยู่ลำท้ายสุดใส่แรงหมดแล้ว
Everything is hazy when I'm
นี่นะคะก็จะเห็นว่าทุกลำเนี่ยเขานั่งกันแบบได้แค่สามคนนะคะ ก็คือมีคนขับหนึ่งคนแล้วก็เรานั่งได้สองคน ทัวร์เยอะมากทัวร์มาลงแบบดูดีเต็มแม่น้ำเลยอะเราเข้ามาในแบบสองข้างทางก็จะมีแต่ต้นมะพร้าวนี่คุณพี่เขาเหนื่อยแล้วอะเหนื่อยไหมเหนื่อยไหมคะ
I could never block the sunlight.
โซนนี้ก็จะเป็นโซนที่เขาจะแบบว่ามาแสดงโชว์ต่างๆให้เราดูนะคะ นี่มีลำโพงด้วยไงล่ะไงล่ะมาแล้วโอ้โอ้ใครอยากหมุนเขาก็หมุนให้ <laughs> หลังจากโชว์หมุนกระด้งแล้ว มากันต่อ ที่จับปลามาแล้วมาแล้วมาแล้ววู้เขาก็มีโชว์ต่างๆให้ดูนะได้ไหมอ่ะได้ปลาไหมอ่ะอยากรู้อ่ะ
Another way to see you should be coming home. Everything is hazy when I'm all alone.
นี่เราก็นั่งเรือกระด้งมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สนุกดีนะคะ ใครที่มาฮอยอันก็คือเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่แบบว่าแนะนำให้มาทำนะคะ ก็ใช้เวลาประมาณ สี่สิบ นาทีต่อรอบลองมาเที่ยวกันดูนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวเมืองเก่าฮอยอันกันไปกันเลยนี่เราก็นั่งแก๊ปนะคะมาตัวเมืองฮอยอันนะคะ ก็พักที่ Mulberry Collection นะคะ แล้วก็ที่เนี่ยเขามีจักรยานให้ขับฟรีด้วยนะคะ ก็ไปปั่นจักรยานรอบเมืองกัน มีพลขับขับให้มาดูสภาพนั่งใส่กระโปรงคอมเวอร์เจ้าเนาะเจ้าเนาะเจ้าเนาะปั่นปั่นจักรยานยังไม่ถึงเมืองเก่าเลยไอ้ฟูติงเนไอล่ะ
สวยดีนะ นี่ บี โอ จี
Taking the long road, running on empty. I'll be better this time around.
คนเวียดนามนี่เขาต้องแบบพูดเกาหลีเป็นพูดไทยเป็น
คือเกาหลีอะเขาฮิตมาเที่ยวเวียดนาม
เพราะทุกคน ใช่แต่เราทุกคนแบบพูดได้หมดเลยอ่ะเขามีหลักสูตรสอนว่ะตอนนี้เราก็มาเดินเล่นกันที่เมืองเก่านะคะ ของฮอยอันเขาจะเป็นแบบว่าตึกอ่ะส่วนมากเขาจะเป็นสีเหลืองสีเหลืองมัสตาร์ดใช่ไหมสวยมากให้ feel เหมือนแบบเราได้ย้อนกลับไปอยู่ยุคเก่า
Running down the same Hope it leads.
ร้านนี้เป็นร้านเช็คอินของที่นี่นะคะ คือต้องมาทานกัน ก็จะเป็นน้ำสมุนไพรแล้วก็ประดับด้วยดอกบัว แล้วก็มีก้านดอกบัวทำเป็นหลอด ได้มาแล้วนะคะ ก็คือแบบเขาเป็นก้านดอกบัวแบบนี้ อืม สดชื่นมากแล้วก็หอมมาก ไปเปลียงร่างมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะมาแวะคาเฟ่กันนะคะ ชื่อว่า เก้าสิบสอง Station นะคะ อันนี้มันจะเป็นแบบว่าห้องแถวที่เป็นแบบว่ามีชั้นดาดฟ้า ซึ่งเราขึ้นไปเราจะแบบว่าเห็นหลังคาอาคารบ้านเรือนจากข้างบนดูรีวิวมาคือมันสวย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปข้างในกันค่ะ
Taking the long road, running on empty. I'll be better this time around. I'm going where you go if you let me. I promise you better days.
ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่คาเฟ่คองคอฟฟี่นะคะ เป็นจุดเช็คอินหนึ่งของฮอยอันเลยนะคะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยเขาดังเรื่องกาแฟมะพร้าวนะคะ ก็เลยมาตามเช็คอินดูที่นี่เนี่ยมันจะเป็นแบบว่าตึกอาคารเก่าสองชั้นนะคะ แล้วก็ตกแต่งข้างในอ่ะก็จะเป็นแบบว่าเออออกแนวทหารเวียดนามนะคะ เดี๋ยวเขาพาไปดูว่าจะเป็นยังไง แล้วก็ไปชิมกาแฟมะพร้าวกันไปกันค่ะ นี่นะคะคือกาแฟมะพร้าว ถ้ามาเราต้องทานนะคะ เพราะว่าที่เวียดนามเขาก็ดังเรื่องกาแฟมากนะคะ คือหอมกาแฟมากแล้วก็อร่อยด้วย คือปกติเป็นคนไม่กินกาแฟอะแต่แบบอันนี้คือกินได้ อร่อย หวานหอมแบบทั้งหอมกาแฟหอมมะพร้าว อร่อยมากอันนี้ ชั้นสองนะคะ ก็คือกว้างมาก แล้วก็นั่งดูวิวข้างนอกได้ด้วย นี่พนักงานที่ร้านเป็นชุดทหารหมดเลย
You keep turning me on. You keep making me feel so good, so good. I know
อ๋อ หนูไปไหนเนี่ย
nowhere better than here
ฮะ หนูเดินอยู่คนเดียวได้ไง
with you. We're so good.
ตรงนี้เนี่ยได้รับเป็นมรดกโลกด้วยนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าก็จะมีตึกแถวสีเหลืองมัสตาร์ดอย่างนี้นะคะ สวยมากทุกคน แล้วก็แบบคือเขายังคงความอนุรักษ์แบบตึกเดิม แต่ข้างในภายในอาจจะมีแบบว่าปรับ renovate บ้างนะคะ แต่ข้างนอกก็ยังเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็จะมีแบบว่าร้านข้าว มีคาเฟ่คาเฟ่ มีแบบขายของแบบที่ระลึกอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากนะคะ ส่วนมากเขาก็จะมาใส่ชุดอ่าวใหญ่ เออ ชุดนี้นะคะ แล้วก็มาถ่ายรูปกันนะคะ ก็จะได้ feel mood mood เหมือนเราได้มาแบบอยู่เมืองเก่า
You keep turning me on. You keep making me feel so good, so Good. I know where I belong.
นี่นะคะกิจกรรมยามดึกของฮอยอันนะคะ เขาก็จะมาเดินเล่นกันนะคะ ตรงแบบ night market นะคะ ตรงระหว่างแม่น้ำทูโบนนะคะ ก็คือแม่น้ำตรงนี้แล้วเขาก็จะแบบว่ามีอาหาร local อะไรอย่างเงี้ยให้เราทานนะคะ ก็สามารถเดินเลือกทานได้เลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมของที่นี่นะคะ ก็คือเป็นแบบให้เราอ่ะนั่งล่องเรือนะคะ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะกลับมาส่งจุดเดิมเนี่ยแหละ ก็จะมีแบบโคมไฟประดับประดาแบบสวยมากนะคะ แล้วก็จะมีกระทงให้เราแบบไปลอยด้วยนะคะ บอกเลยว่าตอนกลางคืนที่ฮอยอันคือมันสวยมากจริงๆ เพราะว่าเหมือนทุกร้านนะเขาก็จะประดับด้วยโคมไฟอร่ามเต็มไปหมดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปถ่ายรูปใดๆกันต่อไปค่ะเราจะไปนั่งเรือก็ต้องมาซื้อ ticket นะคะสองคนแสนห้ามาแล้วมาแล้วลอยกระทง กัน
I wanna be a weekend lover. Yeah, I'ma be the best damn lover you got. I wanna mess up your covers. The way my hands feel on your body, the way we're dancing in the dark. With every move I make, you're falling in love.
โซนตรงนี้นะคะ เขาก็จะแบบว่าเป็นแบบเป็นร้านที่เขาจัดเป็นซุ้มโคมไฟให้นะคะเขาให้เวลาแบบแค่หนึ่งนาทีหนึ่งหมื่นดองต้องทำเวลาค่ะ เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกัน สำหรับที่ฮอยอันนะคะ ก็จบกันไปแล้ว คือสำหรับฮอยอันนะที่ชอบมาก เพราะว่ามันเหมือนแบบคงความอนุรักษ์ไว้เนาะแล้วก็สถาปัตยกรรมอะไรอย่างเงี้ยก็ยังสวยอยู่นะคะ แล้วก็เมืองเก่าคือดีมาก ให้ mood ดีมากนะคะ ใครที่ชอบแบบแนว slow life ก็คือต้องที่นี่เลยนะคะ แล้วก็ตอนกลางคืนคือมันสวยมากทุกคนทุกที่อ่ะเขาจะเปิดโคมไฟกันหมดนะคะ แล้วก็มีกิจกรรมแบบให้ล่องลงล่องเรืออะไรอย่างงี้ด้วยเนาะก็ดีมากเลยค่ะ แล้วก็คาเฟ่ที่นี่ก็คือดีมากนะคะ ใครอยากมาก็คือมาตามแผนกันได้เลยนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ดานังต่อค่ะ
Oh no, I gave my heart away, went a bit too far, so wrong. Oh no, open up my soul.
ทุกคนตอนนี้จี้อยู่ที่ดานังเรียบร้อยแล้วนะคะ เมืองดานังเนี่ยก็เป็นแบบว่าเมืองท่าที่สำคัญของเวียดนามเลยนะคะ เพราะว่าเขาอยู่ติดทะเลค่ะทุกคน แล้วก็เมื่อกี้นะคะ เราเอาของไปเก็บที่ที่พักมาแล้วนะคะ จี้พักที่ New Orange Hotel นะคะ ซึ่งที่นี่ก็จะแบบว่าเห็นวิวทะเลด้วยนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเที่ยวกัน คือตอนนี้หิวมาก คิดว่าถ้ามาเวียดนามก็ควรกินเฝอใช่ไหมเราก็เลยบอกว่าไปทำ research แล้วก็ถามเพื่อนๆที่เขาเคยมาเที่ยวเวียดนามกันเนี่ยว่ามาเที่ยวดานังกันว่าควรจะทานที่ไหนนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูร้านเฝอที่ทุกคนแนะนำกันมาค่ะ ถึงแล้วค่ะร้านเฟอสีเหลืองแบบนี้นะคะ เวียดนามเหมือนเขาแบบชอบทาตึกสีเหลืองกันเนาะหรือว่ามันเป็นสีแบบประจำชาติเขาปะ <laughs> ชื่อว่านาห่างมาดามลานนะคะ คิดว่าไม่รู้อ่านถูกอ่านผิดนะคะ ก็เดี๋ยวเข้าไปกินเฝอกัน เมนูน่ากินมากทุกคนมาดีร้านเฝอ นี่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 
ข้างหลังของหวานน่ากินมาก
ไหนดูของหวานนี่ ของของหวานไงล่ะไงล่ะเดี๋ยวรอรออาหารมากัน
So blind, so blind. You got me all lost. Listen to my heart. I'm gonna be lost, surviving. Now you're all gone, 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 my friend.
การเดินทางที่เวียดนามนะคะ เราก็จะใช้ Grab เป็นหลักนะคะ เพราะว่าเราสามารถกดในแอป Grab ที่เราใช้ที่ไทยได้เลยนะคะ กดเรียกเขาก็จะขึ้นมาเลยเป็นราคาดองก็โอเคมากๆสบายมากแล้วก็ที่นี่นะเขาจะขับกันแบบไม่เกิน หกสิบ เราก็ต้องเผื่อเวลานิดนึงเพราะว่าเวลาจะไปแต่ละที่อ่ะมันใช้เวลาเดินทางนานมากเขาก็บางคันก็คือจะขับแค่ ห้าสิบ อะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นบ้านเราก็คงแป๊บเดียวถึงอะไรอย่างเงี้ยถ้ามาที่นี่ก็ต้องเผื่อเวลานิดนึงนะคะ
One, two, one, two, three. I've been feeling so small. Watch the clock.
ตอนนี้นะคะจี้ก็มาอยู่ที่คาเฟ่ที่ชื่อว่าซันทามารีนานะคะ ก็คือเป็นคาเฟ่แบบชื่อดังของดานังเลยนะคะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยเป็นแบบว่าแนวซานโตรินีนะคะ ก็เป็นตึกสีขาวมีขอบสีฟ้าเนาะและอีกอย่างที่สำคัญก็คือที่นี่ติดทะเลด้วยค่ะ เราก็จะสามารถนี่มาดู ทะเล อย่างนี้ได้นะคะ แล้วก็มีพระอาทิตย์ตกด้วย สวยมาก อันนี้สั่งมาเป็นแบบกาแฟเกลือนะคะ เพราะว่าเราไปกินกาแฟมะพร้าวมาแล้วเขาบอกว่าถ้ามาเวียดนามจะต้องกินกาแฟเกลือด้วยนี่ บางคนก็เป็นกาแฟให้เขาจะให้ช้อนมาคน มันอร่อยอ่ะ มันเข้มข้นอ่ะ มันเข้มข้นมากทุกคน อร่อยนะ มีรสชาติเกลือ ก็มันกาแฟเกลือเนาะ อร่อย อร่อย confirm ร้านนี้ก็มาทานกันนะคะ
Try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna drive a faster car. Nothing can break me. No, no, nothing can break me. Try not to hold me down.
เดี๋ยวเราไปกันต่อนะคะสำหรับคาเฟ่นี้ก็คือแนะนำให้ทุกคนมาเพราะว่าถ่ายรูปออกมาสวยมากนะคะ แล้วก็ถ้าใครแบบว่าใส่ชุดสีสีอ่ะเออจี้ว่ามันเข้ามันดูแบบว่า summer summer ดูแบบเข้ากับทะเลอะไรอย่างงี้เนาะก็มาเที่ยวกันได้นะคะที่นี่เดี๋ยวเราจะเข้าไปตรงข้างในเนาะตรงเมืองตรงที่แบบว่าเป็นจุดศูนย์กลางของที่ดานังเลยไปกันค่ะ
Look at those beautiful stars. I wanna drive a faster car.
พิกัดต่อไปนะคะเราก็มากันที่แลนด์มาร์กนะคะ ก็คือตรงนี้เนี่ยจะมีสะพานมังกรนะคะ หรือว่า Dragon Bridge เนาะแล้วก็มีฝั่งนี้ เขาก็จะเป็นเออเขาเรียกอะไร Dragon Carp นะคะ ตรงนี้ก็คือหัวเป็นมังกรแล้วก็ตัวจะเป็นปลาคาร์ฟนะคะ ก็เหมือนแบบคล้ายๆเมอร์ไลออนที่สิงคโปร์เนาะที่นี่ก็จะเป็นแบบว่าแลนด์มาร์คของเขานะคะ เราก็มาเดินเล่นตอนยามเย็นอย่างเงี้ยได้เลยอากาศเย็นๆดีๆนะคะ แล้วเดี๋ยวอันเนี้ย Dragon Bridge อะมันจะมีพ่นไฟนะคะ ทุกวันเสาร์อาทิตย์อะตอนสามทุ่มนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันตรงนี้เนาะระหว่างนี้ก็ไปเดินเล่นถ่ายรูปเล่นกันก่อน แต่ตอนนี้อากาศดีมากทุกคนคือ ไม่รู้ว่ามาถูกช่วงหรือเปล่านะแต่ตอนนี้เวียดนามคืออากาศเย็นแล้วก็แบบสบายมากอะเดินเที่ยวเดินแบบใส่เสื้อผงเสื้อผ้าก็คือใส่เหมือนไทยเลยแต่แบบอากาศมันดีกว่า นี่ทุกคนเรา Dragon Bridge นะคะ หรือสะพานมังกรเนี่ยเขามีแบบเปลี่ยนสีด้วยดูดิเล่นไฟเล่นสีสุดๆ
Jump into the car.
ตรงนี้แบบสามารถเดินเที่ยวได้เลยค่ะ ฝั่งนี้เป็น Dragon Bridge อันนี้เป็น Dragon Carp ตรงนี้เป็นสะพานหัวใจ ไป ไปกันต่อ นี่นะคะ เราก็มาอยู่บนสะพานหัวใจแล้วนะคะ ตรงนี้เขาก็จะแบบว่ามาเดินเล่นกันยามเย็นเนี่ยแหละ ก็คืออยู่ในโซนเดียวกันทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็เขาก็จะมีนี่ให้เอากุญจงกุญแจมาไขแบบคู่รักจะไม่พรากจากกันชิลมากชิลมาก นี่ร่วมเฟรมนะคะ ทั้ง Dragon Carp ตรงนี้ตรงนี้ Dragon Carp นี่แล้วก็สะพานหัวใจนะคะ แล้วก็ Dragon Bridge นะคะ ก็คืออยู่โซนเดียวกันหมดเลย มาทีเดียวก็คือได้เที่ยวสามที่เลยนะคะ
And you're taking me high. Ain't nobody like you. I'm not coming down. Ain't nobody like you. I could go a thousand miles as long as I'm with you. Yeah, you're taking me high.
ตอนนี้นะคะกำลังจะมาดูมังกรพ่นไฟนะคะ ตรง Dragon Bridge นะคะ ซึ่งคนแบบเยอะมาก คนเยอะแบบ เยอะมากมีแบบบนสะพานด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามารอกันสามทุ่มนะคะ ตอนนี้สองทุ่มห้าสิบอีกสิบนาที
Taking me high. Ain't nobody like you. I'm not coming down. Ain't nobody like you. I could go a thousand miles.
นี่มาเวียดนามก็ต้องกินแบบสตรีทฟู้ดนะคะ ก็คืออันนี้พิซซ่าเวียดนาม อืมแป้งกรอบมากข้างในอ่ะเขาก็จะใส่เครื่องอย่างเงี้ยค่ะ อร่อยเดินมาอีกนิดนะคะ ก็จะมีซอนท่า Night Market นะคะ ตรงนี้ก็คือว่าเป็นแหล่งขายของต่างๆ แล้วก็อาหารทะเลซีฟู้ดถูกมากนะคะ เราก็เลยจะมาแบบว่ากินมื้อเย็นกันที่นี่ feel แบบก็ night market อะ
อันนี้สิบตัวหอยนางรมสิบตัวหอยเชลล์หนึ่งหนึ่งตัว Morning Glory กุ้งไอหมึก
พูดไทยชัด มาก
ชิมไอลำหมึกไอ cooking hot pot anh thẻ mau one two three four five six seven three all only one million for lobster big size. ไอ้ย่างหมกหลุยย่างหมกหลุยครับย่างครับตำยำยูสี่ตัวสี่ตัวหกแสนสี่ตัวสมอหกแสน
เขาขึ้นชื่อว่าตรงนี้คือซีฟู้ดถูกนะคะในซันทรามาร์เก็ตเดี๋ยวเราไปหาที่นั่ง มีร้านซีฟู้ดคือเยอะมากนะทุกคนเป็นแบบเต็มข้างทางเลยนะคะเราก็มาเลือกร้านเอาแล้วเขาก็จะแบบว่าเออมีโปรโมชั่นให้หกแสนดองแถมนู่นแถมนี่แถมนั่นห้าแสนดองแถมนู่นแถมนี่ร้านแปดแสนดองแถมนู่นแถมนี่แถมนั่นซึ่งเราเลือกห้าแสนดองเพราะว่ายังอิ่มอยู่แล้วก็เลือกเป็นให้เขาทำต้มให้แล้วก็ย่างให้นะคะ มาแล้วค่ะ โอ้ น่ากินมากอันนี้คืออยู่ในห้าแสนดอง นี่น่ากินมาก มันคือมาม่าต้มยำ
มะเขือเทศ เฮ้ยแบงค์เอากุ้งเอากุ้งมาด้วย
อร่อยมาก เหมือนมาม่าเนจินอะ
ปลาหมึกค่ะ ปลาหมึกก็ใหญ่ ขาด้วย
นี่ทุกคน ล็อบสเตอร์ถ้าสามรสราคาซีฟู้ดที่เนี่ยคือมันถูกมากอะสั่งมาเซตห้าแสนดองนะคะได้ lobster สามตัวแล้วก็มีกุ้งมีปลาหมึกมีหอยมีผัดผักให้ไอ้กุ้งกับปลาหมึกอะเราสามารถไปทำเป็นต้มแบบต้มยำได้ซึ่งมันอร่อยมากพอดีมันคุ้มมากอะอันเนี้ยมันคือแบบแค่ห้าแสนดองประมาณไม่เกินแปดร้อยบาทนะคะอันนี้ก็คือคุ้มมากถ้ามาที่ซันทราไนท์มาร์เก็ตอะก็คือแนะนำให้มาทานตรงเนี้ยมันเป็นแบบว่าร้านซีฟู้ดแบบหลายร้านมากที่ว่าตรงเนี้ยมันน่าจะราคาแบบพอๆกันแล้วก็ได้มานั่งแบบ feel local คือไม่ขามากยี่ดอก เรามากินกันกินกันอันนี้คือแบบเนื้อ lobster ที่แกะมานะคะว้าว
ซีฟู้ดอะเหรอ
สดมากเขาใส่ถุงเครื่องมามันสดมากอร่อยอ่ะอร่อยอร่อยอร่อยอาหารทะเลที่นี่คือแบบสดมากจริงๆอะกินแล้วแบบไม่มีกลิ่นคาวหรือว่าอะไรเลย